สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้าพ้อกันยามแลงจ้ะ ตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงแลงแล้วหกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วจ้ะโอ้ยหนูขึ้นตื่นเต้นบัดนี้ให้นี่คลิปนี้เดี๋ยวจะเป็นคลิปอ่าเดี๋ยวจะโทรไปหาไอ้ตุ้ยจ้ะเพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็นมื้อที่เพิ่นจะอ่าขึ้นเสาเอกเสาโทแต่ว่า อ่า แต่ว่าหนูบ่ได้ไปหนูก็เลยสิโทรหาเพิ่นนะจ้ะก็สิถามนั่นนี่แหละ <laughs> บ่ทันได้โทรอยู่หนูคือตื่นเต้นบัดนี้ความรู้สึกนึกความรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกับมื้อที่แบบว่ามื้อที่ว่าเซอร์ไพรส์มื้องานน่ะมีความรู้สึกตื่นเต้นได้บ่รู้แต่ว่าที่ปกติก็โทรคุยกันซุมื้อเดะจ้ะแต่ว่ารู้สึกว่าตื่นเต้นจั่งใดบ่รู้พอได้ถ่ายคลิป เดี๋ยวจะโทรหาไอ้ตุ้ยจ้ะโทรไปถามเพิ่นว่าอะจะขึ้นเสาจักโมงนั่นนี่แล้วนะจ้ะเพราะว่าหนูบ่ได้ไป ตอนแรกอะหนู หนูบอกอ้ายเลาไว้ว่าหนูจะไปวันที่สี่ว่าจะออกบ้านไปแต่เช้าบัดทีนี้ให้มันไปทันอ่า ตอนที่เพิ่นยกเสาบัดทีนี้เอาไปเอามาปึ๊บประมาณหลังจากมื้อที่หนูบอกเพิ่นแล้วว่าจะไปบัดทีนี้ประมาณสองมื้อแล้วเลาทักมาบอกหนูว่า รับรถวันที่หกเด้อตอนเช้าแล้วว่า หนูก็เลยอั่นก็เลยว่าอะคันซั้นสิไปมื้อใดมื้อหนึ่งก็เลยตัดสินใจไปวันที่หกจ้ะวันที่สี่ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยเป็นว่ากลายเป็นว่าได้ไปมื้อเดียว คือเป็นวันที่หกจ้ะเป็นมื้อเดียว ก็สิไปหลังจากรับรถแล้วปึ๊บก็สิ อาจจะพากันไปหากินข้าวอิหยังประมาณนี้แหละจ้ะอาจจะไปหากินข้าวเสียดายแรงจ้ะหนูอยากไปทั้งสองมื้ออยู่เดะแต่ว่ามันมันก็แบบว่าจั่งใดล่ะ แบบว่า อ่า มันยากเนาะจ้ะมันยากพ่อเพราะว่าปกติอะพ่อจะเป็นคนพาไปบัดทีนี้คันไปทั้งสองมื้อวันที่สี่กับวันที่หกจั่งซี้พ่อก็สิยากงานจั่งซี้นะจ้ะเพราะว่าพ่อเลาก็เฮ็ดงานก็บ่อยากให้พ่อลางานหลายมื้อเทิงยากอยู่เรือนอีกนะจ้ะเพราะว่าอยู่เรือนนี่ก็มีแต่แบบว่า มีมีมีแม่มีน้องอีกสองคนนะจ้ะก็มีแต่ผู้หญิงคันพ่อพาหนูไปจั่งซี้ยามมื้อแลงจั่งสิกลับมาจั่งซี้มันก็สิแบบว่าบ่มีไผอยู่เรือนจั่งซี้นะจ้ะก็สิมีแต่แม่อยู่กับน้องจั่งซี้นะจ้ะเทิงอั่นโอเน็ตจ้ะโอเน็ตนั่นติดพ่อก็เลยสิแบบว่าอันนี้จักหน่อย โอเน็ตนี่ติดพ่อแรงก็เลยว่าอ่าคันซั้นไปมื้อเดียววันที่หกจ้ะวันที่สี่ก็บ่ไป ก็เลยได้ได้ไปมื้อเดียวนั่นล่ะจ้ะก็เลยว่า นั่นเห็นบ่หนูเว้าไปแล้วหนูก็หลงเด้อบัด <laughs> ตอนนี้มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลย แต่ว่าหนูก็บ่รู้ว่าเป็นหยังคือตื่นเต้น เดี๋ยวจะโทรไปหาไอ้ตุ้ยจ้ะ แล้วก็รอลุ้นนะคะว่าจะอันนี้จั่งใด เพิ่นแฮ่งจ่มให้หนูอยู่ว่างหั้นนี่บอกเพิ่นแล้วแหล้ว เพิ่นจ่มให้หนูว่าหนูอั่นอิหยังเกาะล่ะ ประมาณว่าอั่นเรื่องถ่ายคลิปนี่แหละ เลาก็บ่แม่นว่าจ่มดอกเลาก็บอกหั้นล่ะ เดี๋ยวจะโทรหาเราจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องใหม่ก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวสิเสียงไว้บ่เห็นบ่ให้เราเห็นกล้อง โทรแล้วเรียบร้อยจ้ะรับบ่นะเอาก็น่ารับแท้เอ้ยหนูคือตื่นเต้นปานนี้ รอลุ้นนะคะว่าจะรับหรือไม่รับ โอ้ยหนูคือลุ้นค่ะ สงสัยว่าสิบ่รับจ้ะคิดว่า เดี๋ยวเราจะโทรไปรอบสองนะ โทรหาไอ้ตุ้ยแล้วไอ้ตุ้ยบ่รับจ้ะเดี๋ยวโทรหาตอมแทนพากันรับบ่เนาะฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ็ดหยัง
กำลังนั่งย่างปิ้ง เอ้ยนั่งเป่าท่านปลาหมึก
เปิดกล้องแหน่
ทำอะไร
บ่ได้เฮ็ดหยังโทรมาเล่นนำซื่อ
เอาเครื่องซักผ้าไปแน่
คือถือโทรศัพท์
เอาเสื้อผ้าใส่เครื่องซักผ้า
ฮะ เอาก็ถือซื่อๆ
อันนี้
เฮ็ดหยังโอ้ว่าอยู่คือโทรไปบ่รับเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอะเอามาให้กินนำแหน่
ปลาหมึก ได้ไหมบอแม่บ่ต้องกิน
สิไลฟ์สดตอนไหนอะ
วันยังมาให้ในเจ้าลิ้นอยู่สิโอ้ยนี่หมองเสียงไฟดีแท้บะ
มันคือหมื่นใช่ไหม
เอาทานพ่อแม่มันใส่เบิดสอง
แบบ
ตอม
ปลาหมึกสองตัวใส่ทานหอดเครื่อง
ตอมยิ้มกันนะ
อะไร
หมักไป
แค่คลิปเหรอ
ยังไม่เสียใส่
อะไร
ก็ซื้อกุ้งมาอย่าง
ข่อย อั่น โทรศัพท์บ่ขาย
มื้ออื่นขึ้นศาลจักโมง
เออชุด
เอาจำเอาผ่าเบิดไปนี่
ไปแล้ว
เรื่องที่แม่สิไปอันแต่เสาเอาเงินมาไว้ให้แม่ซื้อไปให้ค่าไหน
ฮัลโหล
ห้าบาท
เพิ่นนี่เด้อ
ห้าบาท
เพิ่นบ่รู้ว่าสิเอาจักบาทแต่ว่าสิใส่เมื่อเพิ่นล่ะ.
นั่นมองหาหน่อย
มาเด้อย่างปลาหมึก
หาหยัง
คือก้มหน้าก้มตาแท้
ผู้ใด
อะไร
ปลาหมึก
บ่คือก้มหน้าก้มตาแท้
งานถ่ายคลิปอะไรสด
บ่รู้อะ
โอ้คัดจมูกหนหวยแห้งตอนนี้
ยาบ่กินเลยเถอะเอาแม่เศร้าแล้ว
เพราะมัน ถืออากาศเย็นเป็นสิล่ะ
แม่เศร้าแล้วว่าหัน
บ่แพ้ออกบ่ปลาหมึก
ว่าหันเป็นขี้กระตือกันไปก่อน
เดี๋ยว เฮ็ดนี่ก่อน
กินข้าวกับบักม่วงก็ได้ตัว
ยัดใส่มัน
มื้ออื่นขึ้นเช้าจักโมงอะ
หึ
มื้ออื่นขึ้นเช้าจักโมง
มื้อเพิ่นสุดจังว่าแม่
เก้าโมง
เก้าโมงสามสิบเก้านาที
เว้ยส่งผมเพิ่นแหม
เสียดายคักตอมบ่ได้ไป
คนสวย
เจอเขานะ
ก็สวยจ้ะนะ
เขาให้แต่วัยรุ่นเฮ็ดทรงนี้หั้นนะ
บ่ได้ ฉันสิไปสัญญากรรมหนาน้ำลูกอยู่
เย้ยศัลยกรรมจัง
ลูกว่า ลูกว่าให้ยาน้ำกลน
ไปไปเฮ็ดนมไปไปเฮ็ดนมเด้อเฮ็ดนมเฮ็ดนมเด้อเฮ็ดนม
บ่ ย่านมันแหลนบ่ทันหมู่แต่ส่ำนี้ก็ขาห่างอยู่เฮ็ดแนวอื่นบ่ได้ติบ่เฮ็ดนม
ที่ยังเฮ็ดนม
อยู่เทียดังอาจูอาจูจุลิ
อะไรเจ้า
แม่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 จุลิกินปลาหมึกไหมจุลิ
โอ้ยเสียดายแมวน้อยมาศูนย์เถอะหากรงมาใส่เด้อจั่งซั้นตายเบิด
ฝากเคอรี่มาตำ
นี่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 ตัวดี นี่นี่ตัวดี
มาลูกตรง
เยอะเยอะ
ฝากเคอรี่มาอยากบ่มึงอะ
หนาวหนาวปะ
หนาวอยู่เดะอยู่นี่บ่อยากอาบฮอดน้ำ
เย็นบ่คักอาบตันอาบอาบไปวางไว้พวกให้อาบอยู่
แม่อาบแต่มื้อเช้าแม่เซ็นไว้มื้อแลงว่า
ไอ้ตุ้ยเลาบ่ได้ถือโทรศัพท์บ่โทรไปบ่เห็นเลารับ
ประหยัดน้ำจักหน่อยก่อนค่าน้ำแพง
ฮะ
ไอ้ตุ้ยเลาบ่ได้ถือโทรศัพท์บ่โทรไปบ่เห็นเลารับ
แม่น
ไม่ไม่ได้ถือชาร์จแบตไว้ในห้องคุณ
ชาร์จแบตไว้ในห้องคุณอะไรค่าเห็ดปลาหมึก
มันคือภาษาอะไรถามหน่อย
ไม่ได้ถือถอด
เว้ยน่ะ
ทำไม
มักใส่หยังมันยังสิบ่แซ่บโอ้มันยัง
มักใส่หยังก็ได้บ่บ่ให้มันเสียบ
เอ้า
มักใส่ขี้ถ่านไฟ
บ่ปลาหมึกแต่เก่ามันเค็มอยู่แล้ว ใส่ซอสมันสิบ่เค็มกว่าเก่า
บ่ข้อยล้างดีอยู่
เอาซอสอะเอาเสียบอะ
มันซอสว่าสิว
เอามาเห็นในติ๊กต็อกอะเอาซอสอะซีอยู่อะ
โอ้ยอีจุลีก็เป็นตาเหลือตวนแท้ซัว
ใส่
ท้องมันคือใหญ่แท้
อยู่ให้แม่ปีโป้แม่เอาผ้าไปให้มัน
แต่ว่าเราของมันพวก
ว่าละตอมตอม
มันอยาก ข้อย
ย่านบ้างไฟสั่นดิๆๆๆๆตอกมาค่ะโพด
ตอม
ฮะ
อยู่พู้นมีเฟียงบ่
นี่
คิดอยากไก่อบฟางเว้ย
ไม่แม่คือว่าฟัง
ไก่ ไก่ก็มี
มีหอดไก่พุ่นแล้ว
ไกลแต่ฟ้ามีเบิดอยู่นี่
ทั้งไก่ทั้งฟางอีเบิดเหลือแต่คน
ให้ทางนี้แหน่ย้านแต่บ่มา
เอาอีปีบบ่ตุ้ย
เอาวันที่หกวันที่หกนี่สิไปอยู่ สิเฮ็ดสู่กินบ่ล่ะ
ได้บ่ยากเดะทางนี้พร้อมตลอด24 ชั่วโมง
นี่เอาอีนี่ก็ได้ นี่นี่นี่จังเป็นตะมัน
เออวันที่หกให้ได้กินเด้อ
โอ้
บ่ได้ออกขอเบิดมื้อโซน้ำหนาวมีขี่ใส่แต่เดินเฮียนอยู่เลยทันได้ล้างเก็บเสียผ้าซื้อเขาสิล้างพื้นสิ
ว่าแต่เห็นเฮ็ดแนวกิน
อะไร
สิล้างพื้น
ถ่ายคลิปดิคือเฮ็ดอิหยังคือแปลกแปลก
อิหยังแปลกแปลก
แปลกๆเลย
ฮะ
ต้องถามว่าถ่ายคลิปเมื่อไหร่สดแล้ววะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เออถ่ายคลิปคือแปลกแปลก
แปลกแปลกจั่งใด
เนาะสิโป่งคือว่ามันจะเสียแต่
เอ้ามันแปลกจั่งใดได้ยินบ่ถามน่ะ
เอาคือเสียรุนแรงแท้บ่ได้ยิน
เอ้าก็
เอาไหมเอาไหม
ก็ถามสองสามเที่ยบ่เห็นปากเนาะก็เลยถามว่าได้ยินบ่
ก็เบิ่งแหน่เฮ็ดอิหยังนี่นะ
เสียงอัน เสียงเท่าอันสิ
จักเสียงหยังช่วงซางช่วงซางอยู่เว้ย
เสียงบอกเพิ่นไปเนี่ยขาดขาได้หาย
เสียงบอกผู้ทางพู้นก็ขาดๆหายๆบัดนี้จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
จักสิเฮ็ดโอ้ยตกซักตีนท่าน้ามีด
เอาเอาแบตเบิด
มันจะไปออกไหน
มันไม่เอาละสุด เย็นเย็นไปทางนี้ เย็นก็ยโสอีก
ตอมตอมซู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 ม
ฟิลเตอร์แมวอันเคสที่ใส่ปะอันนี้ว่าฟิลเตอร์แมวอะ
ไหน
เดี๋ยวปะ
กินอีกอยู่บ่บักแงว
เพิ่นบ่เคยบอกหวานๆนำเราจั่งซี้ล่ะได้ยินบ่ถาม
เออ
เอ้าก็ปกติบ่ล่ะเอ้า
จบแล้วจบแล้ว
พูดกันเหรอสองคน
เลาว่าหยังเกาะ
กินกันเหรอเอาชีวิตบ่บ่ยังบ่
เออได้ยินวะ
อิหยังเกาะ
บ่พื้นรถบ่หยังก็บ่รอด
เอ้าบ่ทันได้เว้าหยังเลยล่ะ
เดี๋ยวมันจับโทรศัพท์เลยดิ
กล้องหน้าหรือกล้องหลังนะเว้าแล้วเด้อว่าสิเฮ็ดสู่กินน่ะ
หนาวอีหยังเตยฟัง
แม่น
มาเนี่ย มาเด้อ
เออวันที่หกเดี๋ยวสิไปกิน
จ้า
บ่เอาไก่บ้านเด้อกินบ่เป็น
ไก่ยังเกาะ
บ่เอาไก่บ้านเด้อกินบ่เป็น
ไก่หยังก็กินโลดไก่คือกันนั่นล่ะ
นั่น
กันกันรสชาติที่กัน
อืมมันบ่คือกัน
คือ
บ่คือ
เอาไก่บินวะ
บ่
ไก่ตอบ
เนื้อไก่มันบ่คือกันเดะระหว่างไก่บ้านกับไก่พันธุ์อะ
กินว่าไก่พันไข่
เออ นั่นแหละก็ไก่พันธุ์ไข่นั่นล่ะ กินอยู่
งานซื้อไปอีกไว้ไม่หากินยากอยู่
ไก่พันไข่สองสีนี่
เพิ่นได้คลิปเพิ่นมาบอกเฮาเพิ่นได้คลิปเพิ่นมาบอกเฮาแต่เฮาบ่รู้บัดนี้ FC ว่าเฮาบ่สนใจกล้องบัดนี้
เอาเห็นมักจมเนาะ
ฮะ
บ่มีหยังดอก
บ่ได้จบเด้ล่ะภาษาว่าเพิ่นเพิ่นมาบอกว่าหมานำเฮาเที่ยเพิ่นคันเฮาบ่ได้ยินแหน่เพิ่นก็สิว่าได้ยินบ่ถามเนี่ยได้ยินบ่ถามเนี่ยได้ยินบ่ถามเนี่ยนะ
เอาขอโทษบ่ม่วนก็ได้เอาเอาซะบ่แล้ว
ไม่มันมันเจ็บใจแล้วนี่มันเจ็บในใจแล้วรู้ไหม ความรู้สึกเราเธอมันเธอมาทำมันมุนอุ้ยปุ้ยไม่ได้นะ
เธอไปเรียบเรียงคำพูดมาก่อน
เอียงไป
กำลังเบิ่งสูตรมักเบิ่งเบิ่งที่ไหน
จะกินได้ปะ
อู้ยบ่บาปแล้วที่กินได้บ่วะนะบ่ต้องกินร่างกายบ่ฟังเศร้าอยู่ไหนกินดอก
ได้
อุ๊ยกินอยู่ กินกิน
ไม่ เฮ้ยทำเป็นไอ้ไอ้สิวะเฮ้ยสู้ๆได้สู้ๆได้ที่ได้มันได้สู้ๆนะทำให้ได้นะทำให้อร่อยอร่อยนะเฮ้ยจังสิกับพี่กำลังใจด้วยล่ะอันนี้เป็นจะกินได้ว่านี่คันว่าอู้เอาเอาตอนเททีเททีใส่ยีนอได้เลย
เอ้ยก็เว้าเล่นซื่อๆแหม
เอาล้างน้ำขีดมัน
อันรูปหัวใจเพิ่นนี่เอาออกแหน่นะ
อุ้ย คิวเตอร์ไล่เองเลยอะค่ะนั่นท่านติดพี่หลอกว่ะ
งามแล้วงามแล้ว เดี๋ยววันที่หกกลับมานำกันเด้อสิพาไปขายผัก
อ้าว เล่นเรียน หึ
วันที่หกกลับมานำกันสิพาไปขายผัก
ใครคะคิดเสพี่ดาวไประบอกของเทพ
ก็ไปแต่มื้อเช้าแล้ว
ไม่ไปกับใคร
ไปผู้เดียว น่าจะเลาเลาฮอดแล้วเลาไปแต่เกือบเที่ยง
ขับรถเคียงให้แล้วก็ได้
เลาดู๋ขับรถเดะ
เออถ้าเรียนภาษานางรถจากวิทยาโซสื่อกับเมียภาษา
สองนั่นย่อยใส่กูแล้ว
เจ้าเถอะ
ย่อเป็นขาดเรื่องกันนะเอาขามาเอาขามาสักก่อนเป็นก่อนเนี่ย
ย้อนอีก
อะไรวะ
ถ่ายยาวกันนะ อืมปากล่องแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเรารอลุ้นนะคะว่าเราจะได้กินไก่อบฟางไหมวันที่หก เดี๋ยววันที่หกจะไปบ้านไอ้ตุ้ย
ยิงอยู่ได้
เอาคือจะบอกคอยหนึ่ง
นี่โอ้โหวางกาวเลย
ตีบแล้ว
เกือบตกแล้วครับเป็นไหมเนี่ย
เอาตักเลย
พูดเก้าอี้อย่านะเดี๋ยวนะ
หรือเรา
เที่ยง
อะซอดอะเสียบอะ
หัวใจหัวใจเซเว่น
เรากำลังเตรียมเฮ็ดแนวกินจ้ะสิไลฟ์สดก็บ่จักสิไลฟ์สดบ่หรือจั่งใดฮัลโหลเอ้ย
อะซอดอะเสียบอะ ฮะ
สิไลฟ์สดบ่หรือเฮ็ดหยัง อั่นย่างปลาหมึกแหม
บ่รู้อะกินซื่อๆนี่ล่ะ
หรือว่าสิไลฟ์สดนำ
น่าจะกินเฉยๆเอาซอสมาซีอิ๊วอะ
แล้วเฮ็ดอิหยังอยู่ล่ะตอม
ไป
ไอ้ตุ้ย
มักปลาหมึกเอามาย่าง
ย่างไปย่างไปเราเข้าครัว
นี่เด้
เออย่างไปย่างไปย่างไป สอดส่องเรา
ต้องปลาหมึก
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปสอดส่องเบิ่งอั่นสูตรอันหมักปลาหมึกเลากันน่ะ
หลักสูตรว่ะ
หลักสูตรเราหลักสูตร
ย่างยิบมาฉลาดให้ฝังไฟเหรอ
โอ้ก็สิซื้อโพด
คือไม่ได้ยาโส
เพิ่นว่าเพิ่นจอดซื้ออั่นบั้งไฟอั่นอยู่สางมิ่งพะนะ
นั่นแหละคือมือละอันสองอัน
บ่มันปลายปีพู้นบ่จั่งสิเบิด
ดูดไปเลย
เมื่อเกิดเหรียญพังขวาไก่
สิได้สดเลยไหม
เอามันแก้สไลด์สด
ย่างปลาหมึก
หมักใส่หยังแหน่น่ะ
ใส่หลายอย่างแล้วนี่บ่อยากใส่หลายมันเสียนั่นเพราะว่าที่กินใส่น้ำจิ้มอยู่
เว้าแบบเชฟกันน่ะ อั่นว่าใส่หยังแหน่
ฮะ
เว้าแบบเชฟกันน่ะว่าใส่หยังแหน่เครื่องปรุง
บอกแบบเทพ
ลองเลยอะ
เสียงมันขาดหายเลยเนี่ย
เอ้า
เสียงเกียนมัน
เคย เคยได้ยินคือจั่งในคลิปที่เขาบอก อั่น วิธีเฮ็ดแนวกินบ่
ฟังเลย
เอ้า เคยเบิ่งบ่
บ่บ่รู้ว่าเคยเบิ่งบ่เคยเบิ่งแต่ว่าเขาว่าจั่งใด
เขาก็สิแบบว่าประมาณว่า อ่า ใส่อันนี้ อันนี้ อันนี้ เท่านี้ เท่านี้จั่งซี้แหม
ใส่เลย ใส่เลย ใส่ลงไปใส่เนี่ย
เชฟเรียว
เคยเบิ่งบ่เชฟเดี่ยว
เชฟเรียวแดนไปเลย
ซิมกันน่ะ
ที่เหมียมกี่ไปเลยเยอะ
ว่ามันย่า ย่าเลาปรุงแล้วเลาซิมเลยเดะ ซิมดิบดิบอะ โอ๊ยเอาออกแหน่ อันรูปหัวใจนี่ อั่น วิ่ง
น้ำจูจูเล่กินปลาหมึกจุเล่
วันที่หกเดี๋ยวจะไปแต่เช้า
จูลี่
วันที่หกจะออกบ้านแต่เช้า แพ็กกระเป๋าไปเลยเด้อ
เอาบอกอย่างนี้พันดีก็ได้
เอ้า มันบ่ได้ยินบ่
มันสะดุด มันบ่น่าจะเป็นน้ำโทรศัพท์แล้วล่ะ มันน่าเป็นน้ำคืนยโสสารคาม
ได้ยินไป สะดุดบ่
บ่มันเป็นตลอดเดะ
ไม่เป็นตลอด
มันสะดุดอะ มันจั่งใดล่ะ มันได้ยินแต่ว่ามันจับใจความบ่ได้
ได้ยินแต่ว่าบ่ฮู้เว้าอีหยัง
ตอนนี้ได้ยินไปนี่
ได้ยินแต่บางคำกับฟังบอกบอกอีหยังหั้นนะ
เอ้า
ถามว่ามันได้ยินไหมมันได้ยินอยู่แต่ว่าบางทีเราพูดไปคำบางคำมันขาดหายไปแต่มันจับใจความมันเนี่ย
มา
บื้อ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 อยากกินนำส่งเคอรี่มา
หรือว่าเป็นแนวใหม่พอดีสามารถกินมันเดียวดีกว่า
สุขที่เราหน้าที่คุณบ่
ฮะ
สุขที่เราหน้าที่คุณ
อืม
แพ็กกระเป๋าไว้เด้อวันที่หก
แพ้อีกแล้วบ่
แม่นก็บอกแล้วตั่วว่าให้ซักผ้าแล้วก็เอาไว้นี่
โอ้ย ย่านในการว่าไปอะได้กลับบ้านเลยสิหอบใส่กลับบ้านไปให้ดอกไม่ต้องคิดยากสิหอบไปให้เลยเอาไปเบิดห้องเลย
โอเค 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 คือสิมันเนาะได้รถน่ะเนาะ
ยังว่าสิไปเที่ยวภูเขา
ไปนำแหน่
ไปนำกันฮะ
มา
ถ่ายคลิปได้ประ
ไปนำกัน
ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่
ถ่ายคลิปจ้วง
ถ่ายได้ชั่วโมงหนึ่ง
อันนี้ เอ้ยสิไลฟ์สด
ต้องไปเอาอั่นถ้วยให้น้ำจิ้มก่อนอุ้ย
ตกใส่ตีนคนเถอะนะ
ครับจมูกจังเลยท่านผู้ชมหาทางกล้องมาใช่ปะ
อิหยังคือได้โต๊ะใหม่มาบัดนี้
ฮะ
อิหยังคือได้โต๊ะใหม่อีก
ไม่ตัวอันเก่า
หือ
ตัวอันเก่านี่ล่ะ
โอ้โต๊ะอันนี้ นึกว่าซื้อใหม่อีก
ไลฟ์สดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเราอยากขายตั๋วถ้าวันนี้
เอาขายในคลิปแหน่
ฮะ
ขายในคลิปแหน่เอาไหม
ต้องขายนะ
ใครอ่ะ
ขายตั๋ว
ตัว
โอ้ย
ต้องไป
คือสิสั่นจุดปุดแท้
ขายต่อมันมันห่างเนี่ยมันไหล
ซื้อไหมล่ะดูดิขยับไป
ขาตั้งกล้องมันก็ตะลิโตนตะลิโตน
เอาใส่แบบประหยัดน่ะรู้จักบ่
มีผู้อะไรเฮียร้อนหนึ่งไปแล้ว
เอาเราหนีบไว้ก็ตกปกแลกลงหั้นนะ
อืม แล้วเขาเอามือจับไปของตัวล็อกนั่นเลย
ก็สิประหยัดคักประหยัดแหน่คัก
งานที่ปั๊บ เพื่อนอีปอนะคุยงานเหรอเห็นมั้ย
ผู้ใดเครียดบ่โอ้บ่แม่นอิหยังเกาะอ้ายบ่
อ่านี่ล่ะ
มื้ออื่นเหรอบ่อยากไปเว้ย
ไปนำ
มากับมา
ชวนพ่อชวนพ่อตอนนี้ทันบ่
มาแหม่
เราส่วนคุยงานละมื้ออื่นไปคุยงานต่ออีกช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย ไปดีบ่วะ
ดี ดีมาก
เอ้า สิกลับมานำกันบ่ล่ะ ตอม
เอ้ยเฮ็ดได้น่ะ
ดมซื่อๆไม่เข้ามา
เอ้ยใส่ขี้มูกใส่บ่
บัว
ใส่ขี้มูกใส่แล้วอู้
ดมซื่อๆ
ภาษาขี้มูกใส่ปลาหมึกเข้าไหม
สันดมซื่อๆค่ะหญิง
หาใส่หลายเด้อ
เดี๋ยวสิเป็นกิ้งแดนะ
สรุปแล้วช่วงช่วงบ่ายแม่นบ่ที่เพิ่นนัดน่ะ
อันอัน สีเหลือง
อะไรนะ
เพิ่นนัดช่วงบ่ายแม่นบ่
ไอ้บ่รู้ว่าช่วงไหนแต่ว่าไอ้ต้องขึ้นเสาซะก่อน
โอเค
ต้องขึ้นเสาแล้วซะก่อนน่าจะช่วงบ่ายพุ่นล่ะ
เพิ่นเช้าจักโมง
เก้าโมงไง
ตั้งใจนั่งด้วยค่ะ
อยากไปเว้ย
แม่แม่กัน
มาไม่ได้ห้ามใคร ยิ่งมายิ่งดีก็จะได้ไม่คุยรายละเอียดต่างๆด้วยกัน จะได้เข้าใจงาน
อยากไปเดี๋ยวเดี๋ยวโทรถามพ่อกันนะเลาสิพาไปบ่เลาสิว่างบ่ต้องถามเลาว่าเลามีงานบ่มื้ออื่น
คันระหว่างเราพาไปอยู่แล้วล่ะพ่อเอน่ะแล้วจวด
ได้ครับ
เลาว่า
แล้ว
เลาว่าคัน
ยี่อะไรไปมาจ้ะเปิดเพลงดังๆก็น้ำทางเสียงของคน
เออ เลาบอกว่าคันนั้นคันสิไปบอกล่วงหน้ามื้อหนึ่งทันเลาว่า เตรียมตัวทันเลาว่า ก็บ่ได้ว่าสิไปเนาะก็สวยเดียวเรานี่
เด้อหยัง
เอ้าก็บ่รู้ไงว่าสิได้ไป คันว่าไปคุยงานก็อาจจะไปอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
เอาอ้ายก็เพิ่งรู้เพิ่นก็เพิ่งชวน
คุยกับใคร
สารคามนี่ล่ะ
อ๋อสารคาม
คันไปก็อาจจะไปสายสายแหละ อาจจะบ่ทันขึ้นเช้าดอกมั้ง
จะไลฟ์สดแล้วนะ
จะไล่สักไหม
โอเคไป บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
วางแล้วเรียบร้อยจ้า เพราะว่าเพิ่นสิไลฟ์สดต่อเพิ่นเตรียมมัน เพิ่นสิย่างปลาหมึกบัดทีนี้เพิ่นสิอั่นไลฟ์สดต่อ เพิ่นบ่รู้ว่าหนูถ่ายคลิปบ่แม่นบ่รู้ดอก หนูบ่ให้เลารู้ว่าหนูถ่ายคลิปตอนแรก เพราะว่าไอ้หนูก็เอากล้องไว้ข้างล่าง เพิ่นก็เลยบ่รู้ว่าหนูถ่ายคลิป เทิงตอมหันกล้องหลังนะจ้ะ ก็เลยบ่รู้ เดี๋ยว อ่าต้องเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจาก หลังจากอ่าถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวจะไปถามพ่ออีกเทื่อหนึ่งจ้ะว่าจะได้ไปบ่เพราะว่าในใจหนูก็อยากไป อั่นหนูก็อยากไปอยู่แล้วแหละในใจแต่ว่าคันมันไปหลายมื้อก็ย้านมันลำบากพ่อนะจ้ะต้องถามพ่อก่อนว่า อ่าพ่อเฮ็ดงานบ่มื้ออื่น คันพ่อว่างพาไปก็อาจจะได้ไปจ้ะเพราะว่ามันมีคุยงานกับอ่าพี่พี่ทีมแดนเซอร์นำจ้ะก็เลยอาจจะคิดว่าอาจจะได้ไป ถ้าเกิดว่าพ่อว่างจั่งซี้นะจ้ะเว้าไปก็ลิ้นพันกันแล้ว นี่ล่ะจ้ะก็โทรโทรไปเล่นนำเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่าเราบ่มีหมู่ โทรไปเล่นนำเพิ่นเพราะว่าเราบ่มีหมู่จ้ะเพราะว่าเอื้อยดาวไป ไปกรุงเทพตั้งแต่เกือบเกือบเที่ยงแล้วหนูก็อยู่ผู้เดียวก็อยู่ในห้องนี่ล่ะจ้ะอักอยู่ในห้อง เพราะว่าฝนตกเบิดมื้อบ่ได้เฮ็ดหยัง โอเคจ้ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อจ้าเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ